พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 15 ภิกขุนีสังยุต ข้อ 522 อาฬวิกาสูตรที่ 1 ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ วิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น เวลาเช้า อาฬวิกาภิกษุณีนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตไปในพระนครสาวัตถีแล้ว เวลาปัจฉาภัตกลับจากบิณฑบาต มีความต้องการ ด้วยวิเวกจึงเข้าไปในป่าอันธวันป่าอันธวัน ลำดับนั้นมารผู้มีบาป ใคร่จะให้อาฬวิกาภิกษุณีบังเกิดความกลัว ความหวาดเสียว ความขนพองสยองเกล้า และ ใคร่จะให้เคลื่อนจากวิเวกจึงเข้าไปหาอาฬวิกาภิกษุณีถึงที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวกับอาฬวิกาภิกษุณีด้วยคาถาว่า ในโลกไม่มีทางออกไปจากทุกข์ได้ ท่านจักทำอะไรด้วยวิเวกจงเสวยความยินดีในกามเถิด อย่าได้มีความเดือดร้อนในภายหลังเลย ลำดับนั้น อาฬวิกาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่ใครหนอ กล่าวคาถาจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ทันใดนั้น อาฬวิกาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาป ใครจะให้เราบังเกิดความกลัวความหวาดเสียว ความขนพองสยองเกล้า และใครจะให้เคลื่อนจาก วิเวกจึงกล่าว คาถา ครั้นอาฬวิกาภิกษุณีทราบว่านี่คือมารผู้มีบาปแล้ว จึงได้กล่าวกับมารผู้มีบาปด้วยคาถาว่า ในโลกนี้มีทางออกไปจากทุกข์ได้ เรารู้ชัดดีแล้วด้วยปัญญาดูก่อนมารผู้มีบาป ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ของผู้ประมาทเราไม่รู้จักทางนั้น กามทั้งหลายเปรียบด้วยหอกและเหลากองกามทั้งหลายนั้นประหนึ่งว่าผีร้ายเราไม่ยินดีถึงความยินดีในกาม ที่ท่านกล่าวถึงนั้น ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเสียใจว่า อาฬวิกาภิกษุณีรู้จักเราดังนี้ จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ครั้งนั้นเวลาเช้าโสมาภิกษุณีนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตไปในพระนครสาวัตถีแล้ว เวลาปัจฉาภัตกลับจากบิณฑบาตแล้ว เข้าไปยังป่าอันธวันเพื่อหลีกออกเร้นอยู่ ครั้น ถึงป่าอันธวันแล้วจึง หลีกออกเร้นอยู่ที่โคนต้นไม้ ลำดับนั้นมารผู้มีบาปใคร่จะให้ โสมาภิกษุณีบังเกิดความกลัว ความหวาดเสียว ความขนพองสยองเกล้า และใคร่จะให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงเข้าไปหาโสมาภิกษุณีถึงที่นั่งสมาธิ ครั้นแล้วได้กล่าวกับโสมาภิกษุณี ว่าสตรีมีปัญญาเพียง2 นิ้วไม่อาจถึงฐานะอันจะอดทนได้โดยยาก ซึ่งท่านผู้แสวงทั้งหลาย พึงจะถึงได้ ลำดับนั้นโสมาภิกษุณี ได้มีความดำริว่านี่ใครหนอกล่าวคาถา จะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ทันใดนั้น โสมาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาปใคร่จะให้เราบังเกิดความกลัวความหวาดเสียวความขนพองสยองเกล้า และใคร่จะให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงกล่าวคาถา ครั้นโสมาภิกษุณีทราบว่านี้คือมารผู้มีบาปจึงได้กล่าวกับมารผู้มีบาปว่า ความเป็นสตรีจะทำอะไรได้เมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้วเมื่อญาณเป็นไปแก่ผู้เห็นธรรมอยู่โดยชอบผู้ใดจะพึงมีความเห็นแน่อย่างนี้ว่าเราเป็นสตรี หรือว่าเราเป็นบุรุษ หรือจะยังมีความเกาะเกี่ยวว่าเรามีอยู่มารควรจะกล่าวกับผู้นั้นลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าโสมาภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ครั้งนั้นเวลาเช้ากิสาโคตมีภิกษุณีนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีเที่ยวบิณฑบาตในพระนครสาวัตถีแล้วเวลาปัจฉาภัตกลับจากบิณฑบาตแล้วเข้าไปยังป่าอันธวัน เพื่อนั่งสมาธิกลางวันขันถึงป่าอันธวันแล้วจึงนั่งสมาธิที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งลำดับนั้น มารผู้มีบาปใคร่จะให้กิสาโคตมีภิกษุณีบังเกิดความกลัว ความหวาดเสียวความขนพองสยองเกล้าจึงใคร่จะทำให้เคลื่อนจากสมาธิจึงเข้าไปหากิสาโคตมีภิกษุถึงที่นั่งครั้นแล้วได้กล่าวกับกิสาโคตมีภิกษุ ว่าท่านมีบุตรตายแล้วมานั่งอยู่คนเดียวมีหน้าเหมือนคนร้องไห้มาอยู่กลางป่าคนเดียวกำลังแสวงหาบุรุษบ้างหรือหนอ ลำดับนั้น กิสาโคตมีภิกษุได้มีความดำริว่านี่ใครหนอ กล่าวคาถาจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ทันใดนั้น กิสาโคตมีภิกษุณีได้มีความดำริว่า นี่คือมารผู้มีบาปใคร่จะทำให้เราบังเกิดความกลัวความหวาดเสียวความ ขนพองสยองเกล้าและใคร่จะให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงกล่าวคาถา ครั้น กิสาโคตมีภิกษุทราบว่านี่มาร ผู้มีบาปแล้วจึงได้กล่าวกับมารผู้มีบาปว่าเรามีบุตรตายแล้วเหมือนความตายของบุตร ถึงที่สุดแล้วบุรุษทั้งหลายก็มีความตายของบุตรนี้เป็นที่สุดเหมือนกันเราไม่โศกเศร้าไม่ร้องไห้ไม่กลัวความตายนั้นดอก ผู้มีอายุความเพลิดเพลินในส่วนทั้งปวงเรากำจัดแล้วกองมืดเราทำลายแล้วเราชนะเสนาแห่งมัจจุราชแล้ว ไม่มีอาสวะอยู่ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่ากิสาโคตมีภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ครั้งนั้นเวลาเช้าวิทยาภิกษุณีนุ่งห่มแล้วถือบาตรและจีวรละถึงจึงนั่งสมาธิ ที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่งลำดับนั้นมารผู้มีบาปใคร่จะให้ละถึง ครั้นแล้วได้กล่าวกะ วิชยาภิกษุณีว่าเธอยังเป็นสาวมีรูปงามและฉันก็ยังเป็นหนุ่มแน่น มาเถิดนางเรามาอภิรมย์กันด้วยดนตรี มีองค์ห้าลำดับนั้นวิชนีภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่ใครหนอกล่าวคาถาจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ทันใดนั้นวิชยาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาป ใครจะทำให้เราบังเกิดความกลัวละถึงจึงได้กล่าวกับมารผู้มีบาปว่าดูก่อนมารรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันน่ารื่นรมใจ เราขอมอบให้ท่านผู้เดียวเพราะเราไม่ต้องการมันเราอึดอัดละอาด้วยกายเน่า อันจะแตกทำลายเปื่อยพังไปนี้กามตัณหาเราถอนได้แล้วความมืดในรูปภพที่สัตว์ทั้งหลายเข้าถึงในอรูปภพที่สัตว์ทั้งหลายเป็นภาคีและในสมาบัติอันสงบทั้งปวงเรากำจัดได้แล้ว ลำดับนั้น มารผู้มีบาปเป็นทุกข์ใจเสียใจว่าวิชยาภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ครั้งนั้นเวลาเช้าอุบลวรรณภิกษุณี นุ่งห่มแล้วละถึงได้ยืนอยู่ที่โคนต้น สารพฤกษ์ซึ่งมีดอกบานสะพรั่งต้นหนึ่งลำดับนั้นมารผู้มีบาปละถึง ได้กล่าวกับอุบลวรรณาภิกษุณีว่าดูก่อนภิกษุณีท่านคนเดียว เข้ามายังต้นสารพฤกษ์ ซึ่งมีดอกบานสะพรั่งตลอดยอดแล้วยืนอยู่ที่โคนต้น สารพฤกษ์ก็ชวีวันของท่านไม่มีที่สองคนทั้งหลาย ก็จะมาในที่นี้เช่นท่าน ท่านกลัวพวกนักเลงเพราะความเขาหรือ ลำดับนั้นอุบลวรรณาภิกษุณีได้มีความดำริว่าใครหนอกล่าวคาถาหรือจะเป็น มนุษย์หรืออมนุษย์ครั้งนั้นภิกษุณีทราบว่านี่คือมารผู้มีบาป จึงได้กล่าวกับมารว่าแม้นักเลงตั้งแสนมาในที่นี้ก็ตามเถิดเราไม่สะเทือนขนไม่สะดุ้ง ดูก่อนมารถึงเราคนเดียวก็ไม่กลัวท่านเรานี้จะหายตัวหรือเข้าท้องพวกท่านแม้จะยืนอยู่ณระหว่างดวงตาบนดั้งจมูกท่านจักไม่เห็นเรา เราเป็นผู้ชำนาญในจิตอิทธิบาทเราเจริญดีแล้วเราพ้นแล้วจากเครื่องผูกทุกชนิด เราไม่กลัวท่านหรอก ท่านผู้มีอายุลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าอุบลวรรณาภิกษุณีรู้จักเราดังนี้ จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ครั้งนั้นเวลาเช้าจาลาภิกษุณีละถึงลำดับนั้น มารผู้มีบาปให้จะให้ลา จาลาภิกษุณีบังเกิดความกลัวละถึงครั้นแล้วได้กล่าวกับจาลาภิกษุณีว่าดูก่อนภิกษุณีท่านไม่ชอบใจอะไรหนอ จาลาภิกษุณีตอบว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุเราไม่ชอบความเกิดเลยเพราะเหตุไรหนอท่านจึงไม่ชอบความเกิดผู้เกิดมาแล้วย่อมบริโภคกามใครหนอให้ท่านยึดถือเรื่องนั้นอย่าเลยภิกษุณีท่านจงชอบความเกิดเถิด ความตายย่อมมีแก่ผู้ที่ได้เกิดมาแล้วผู้ที่เกิดมาแล้ว ย่อมพบเห็นทุกข์คือการจองจำการฆ่าความเศร้าหมอง เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ชอบความเกิดพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นเครื่องก้าวล่วงความเกิดพระองค์สอนให้เราตั้งอยู่ในสัจจะ เพื่อละทุกข์ทั้งมวล สัตว์เหล่าใดเข้าถึงรูปภพ และสัตว์เหล่าใดเป็นภาคีแห่งอรูปภพสัตว์เหล่านั้นเมื่อยังไม่รู้นิโรธต้องมาสู่ภพอีกลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าจาราภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในนั้นที่นั้นเอง ครั้งนั้นเวลาเช้าอุปจาราภิกษุณีนุ่งห่มแล้วละถึงครั้นแล้วได้กล่าวกับอุปจาราภิกษุณีว่าดูก่อนภิกษุณีอย่างไหนหนอท่านจึงจะอยากเกิด อุปจาราภิกษุณีตอบว่าดูก่อนผู้มีอายุเราไม่อยากเกิดในที่ไหนๆเลยท่านจงตั้งจิตไว้ ในเทพชั้นดาวดึงส์ชั้น ยามาชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดีชั้นวสวดีเถิดท่านจักได้เสวยความยินดีละถึงพวกเทพชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมารดีและชั้นวสวดี ยังผูกพันอยู่ด้วยเครื่องผูกคือกาม จำต้องกลับมาสู่อำนาจมารอีกโลกทั้งหมดเร่าร้อนโลกทั้งหมดคุด้วยควันโลกทั้งหมดลุกโพลงโลกทั้งหมดสั่นสะเทือนใจของเรายินดีแน่วแน่ในพระนิพพานอันไม่สั่นสะเทือน อันไม่หวั่นไหว ที่ปุถุชนเสพไม่ได้ไม่ใช่คติของมาร ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเสียใจว่าอุปจาราภิกษุณีรู้จักเราแล้วดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเองครั้งนั้นเวลาเช้า ศรีสุปจาราภิกษุณีนุ่งห่มแล้วละถึงครั้นแล้วได้กล่าวกะสุปจาราภิกษุณีว่าดูก่อนภิกษุณีท่านชอบทิฏฐิของใครหนอ ศรีสุปจาราภิกษุณีตอบว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุเราไม่ชอบทิฏฐิของใครเลย ท่านจงใจ เป็นคนโลนปรากฏตัวเหมือนสมณะ แต่ไฉนท่านจึงไม่ชอบใจทิฏฐิท่านจึงประพฤติเรื่องนี้เพราะความงมงายดอกหรือ คนเจ้าทิฏฐิภายนอกศาสนานี้ย่อมจมอยู่ในทิฏฐิทั้งหลายเราไม่ชอบใจธรรมของเขาพวกเขาเป็นคนไม่ฉลาดต่อธรรมยังมีพระพุทธเจ้าผู้เสด็จอุบัติ ในศากยสกุล หาบุคคลอื่นเปรียบไม่ได้ทรงครอบงำส่วนทั้งปวง ทรงบรรเทาเสียซึ่งมาร ไม่ประชัยในที่ทุกสถานทรงพ้นแล้วในส่วนทั้งปวง เป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัย มีพระจักษุธร เป็นธรรมทั้งปวง ทรงบรรลุธรรม เป็นที่สิ้นกรรมทุกอย่าง ทรงน้อมไปในธรรม ที่สิ้นอุปธิ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นศาสดาของเราเราชอบใจคำสอนของพระองค์ท่าน ลำดับนั้นมารผู้มีบาปทุกข์ใจเสียใจว่าศรีสุปจาราภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ครั้งนั้นเวลาเช้า เสลาภิกษุณีนุ่งห่มแล้วละถึง มารผู้มีบาปได้กล่าวกะ เสลา ภิกษุณีด้วยคาถาว่า รูปนี้ใครสร้างผู้สร้างรูปอยู่ที่ไหนรูปบังเกิดในที่ไหนรูปดับในที่ไหน ลำดับนั้นเสลาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่ใครหนอกล่าวคาถาจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ทันใดนั้น เสลาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาป ละถึงจึงได้กล่าวกับมารผู้มีบาปว่ารูปนี้ไม่มีใครสร้างอัตภาพนี้ไม่มีใครก่อรูปเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุดับไปเพราะเหตุดับ พืชชนิดใดชนิดหนึ่งที่บุคคลหว่านลงในนาย่อมงอกขึ้นเพราะอาศัยเหตุสองประการคือ รสในแผ่นดินและยางในพืชฉันใดขันธ์ธาตุและอายตนะหกเหล่านี้ ก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุดับไปฉะนั้น ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าเสลาภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถกบิณฑิกะเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นเวลาเช้าวชิราภิกษุณีนุ่งห่มแล้วละถึงมารผู้มีบาปจึงเข้าไปหา วชิราภิกษุณี แล้วได้กล่าว กะวชิราภิกษุณีว่าสัตว์นี้ใครสร้างผู้สร้างสัตว์อยู่ที่ไหนสัตว์บังเกิดในที่ไหนสัตว์ดับไปในที่ไหนลำดับนั้น วชิราภิกษุณีได้มีความดำริว่าใครหนอละถึง แล้วได้กล่าวกับมารผู้มีบาปว่าดูก่อนมารเพราะเหตุไรหนอความเห็นของท่านจึงวนกลับมาว่าสัตว์ในกองสังขารล้วนนี้ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์เหมือนอย่างว่า เพราะคุมส่วนทั้งหลายเข้า เสียงว่ารถย่อมมีฉันใดเมื่อขันธ์ทั้งหลายยังมีอยู่การสมมุติว่าสัตว์ย่อมมีฉันนั้น ความจริงทุกข์เท่านั้นย่อมเกิดทุกข์ย่อมตั้งอยู่และ เสื่อมสิ้นไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์ใจเสียใจว่า วชิราภิกษุณีรู้จักเราดังนี้จึงได้อันตรธานไปในที่นั้นเอง จบ ภิกษุณีสังยุต